เบลล่าหั่นผมสั้นแล้วดูเท่แปลกตาไปอีกแบบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างรู้จักและชื่นชอบ และรู้จักเป็นอย่างมากสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญโดยวันนี้เราจะพาไปส่องลุคใหม่ของเธอกัน ปล่อยภาพบางส่วนออกมาให้แฟนคลับได้ฮือฮาอย่างมากสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญที่ล่าสุดเธอก็ได้พักละครและรับงานถ่ายแบบ โดยเบลล่านั้นก็ได้ขึ้นปกนิตยสารชื่อดังเบลล่าราณีแคมเปญมาในลุคที่โดดเด่นผสานไปทั้งความแข็งแกร่งและความนุ่มนวลเข้าไว้ด้วยกัน ภายใต้คอลเลกชัน Fall Winter 2022 และลุคนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับจำแทบไม่ได้เลยค่ะ ดูๆแล้วก็แปลกตาไปอีกแบบ และมีความเท่ในตัวเรียกได้ว่าหล่อไม่เบาเลยนะคะเนี่ย หลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไป ก็ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย